อืม เห็นแล้วสดชื่นแทน กับวิวนี่ ยังสวยอ่ะ นี่ครับ ไปแล้วเพื่อน Monster 821 วี สิบห้า ปีเดียวกันดิ
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แจ๊บไปเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะฮะและนี่ก็คือการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเราสองคนครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นเลยขอเท้าความนิดนึงครับว่าชีวิตผมนะฮะก็คือการเดินทางจากกรุงเทพโคราชกรุงเทพโคราชก็จะมีแวะเที่ยวสระบุรีบ้างแวะนครนายกบ้างและก็ฉีกออกไปชลบุรีบ้างนะครับหลักๆเลยครับชีวิตผมก็คือถนนมิตรภาพครับและคลิปนี้ครับจะเป็นการเปิดแมปใหม่ให้กับชีวิตของผมครับและเหนือสิ่งอื่นใดครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับนอกจากเราสองคนจะออกไปเที่ยวแล้วครับผมก็ได้แต่หวังว่าอย่างน้อยให้คลิปนี้นะฮะมันเป็นแรงผลักดันแรงกระตุ้นให้กับเพื่อนๆออกไปเดินทางออกไปเปิดแมปใหม่ให้กับชีวิตตัวเองครับชีวิตมีค่านะครับเพราะฉะนั้นไปข้างนอกมันอันตรายครับอยู่บ้านเถอะครับยอครับปูมาขนาดนี้ออกไปเดินทางกันสิครับไปครับ เอาละครับเพื่อนๆครับสาธยายกันมามากมายหลายความแล้วครับทริปนี้ครับจะเป็นการเดินทางกรุงเทพเขาค้อภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก่อนอื่นเลยครับเช้านี้พวกเราขออนุญาตแวะกระตุ้นสายตากันก่อนครับมันจะหลับครับเพราะว่าพวกเรานั้นนอนดึกตื่นเช้าครับล้อหมุนออกจากบ้านเนี่ยก็ตีห้าแล้วครับผมเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ผมสองคนแน่นอนครับเวลาจะออกไปเที่ยวมันจะตื่นเต้นนอนไม่หลับผมว่ามีกันเยอะครับถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตแวะกระดกดื่มกันสักนิดนึงครับจะได้ตื่นตาแล้วออกเดินทางกันต่อปตทสระบุรีครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะได้ยินไหมครับกระซิบแล้วนะ
ปากมาหมุนละกูดอกนี่ เอาสะดือเอาสะดือ ลง ไปวิวทุ่งนาดีกว่าเพื่อนๆไม่ได้ทักทายคุณผู้ชมเลยทักทายคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดี
โอ้ยหนอ
มันเพิ่งเช้าอยู่
เช้าอยู่ น่าจะบอกกันน็อกไว้ที่รถนะไปไว้ที่รถไป จะได้กินอะไรกันสักหน่อย ทุกคลิปกับเอ็มร้อย
คลิปก่อนนั้นก็เราก็มีเอ็มหรอก
ใช่ ที่ไปโคราช โอ้ฟิลอย่างได้เพื่อนๆเอ้ย ดูดิ ดูดิ ชิลเกิน
เอาละเพื่อนๆครับในระหว่างที่ดื่มพักผ่อนกันช่วงเช้าปั๊มแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึงเส้นทางสักนิดนึงครับสำหรับเส้นทางที่วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับพวกเราก็วิ่งฉลองกรุงครับหนองจอกแล้วก็ทะลุมาหนองแคครับเชื่อมเข้ากับถนนหมายเลขหนึ่งฮะวิ่งมาจนถึงปั๊มนี่เลยนะครับแต่ว่าพวกเราไม่ได้ถ่ายช่วงนั้นนะครับเพราะว่ามันบ่มีอีหยังให้ถ่ายจริงๆครับซ้ายมือนี่ก็คลองแหละขวามือนี่รถสวนมานี่รถบรรทุกเลยครับไฟก็บ่มีอันตรายทั้งนั้นครับและผมจะมาเข้าล็อกเสียงอีสานทำไมวะเนี่ยเอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรากลับเข้าสู่โหมดการเดินทางกันต่อครับอย่างที่บอกไปครับว่าคลิปนี้นั้นเป็นการเดินทางแบบเปิดแมปใหม่ให้กับตัวเองครับเพราะฉะนั้นเส้นทางจากนี้ไปครับเป็นเส้นทางที่ใหม่แกะกล่องสำหรับชีวิตผมเลยครับ
เปิดไว้ก่อน เออหายใจมา
อยากตาย
เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้พวกเราสองคนเนี่ยพร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อแล้วครับตาเนี่ยสว่างวาบขึ้นมาแล้วครับซึ่งจุดหมายปลายทางแรกเลยนะครับวันนี้ก็คือเราจะไปกันที่เขาค้อครับเราจะไปกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปพร้อมๆกันครับ ไปครับ
โอเคครับเพื่อนๆออกเดินทางกันต่อ
โอ้ภูเขาสวยไป กลับเข้าสู่การเดินทางของพวกเรากันต่อครับเพื่อนๆครับจุดหมายปลายทางเราก็คือเขาค้อภูทับเบิกครับและแน่นอนครับเส้นทางต่อจากนี้ไปก็คือเส้นทางที่ใหม่มากๆครับใหม่สำหรับพวกเราในการขับขี่รถครับเพราะฉะนั้นเรามาในสถานที่ที่แปลกครับเราจะรู้สึกดีและฟินเป็นพิเศษครับขณะที่ว่าถนนธรรมดาธรรมดานะครับเพื่อนๆครับวิวก็ต้นไม้ทั่วไปครับแต่มันรู้สึกว่าเออแปลกตาแล้วก็สดชื่นครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยขนาดภูเขาลูกเล็กๆนะมันยังทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออสดชื่น happy มีความสุขและ enjoy ไปกับการเดินทางครับวันนี้ผมเลยเข้าใจตัวเองขึ้นมาครับเพื่อนๆเสน่ห์ของการเดินทางเนี่ยมันมีทุกที่ครับมันมีตลอดเส้นทางจริงๆครับอยู่ที่ว่าพวกเราเนี่ยจะเก็บเกี่ยวมันได้มากน้อยและ enjoy ไปกับมันมากน้อยแค่ไหนถูกต้องไหมครับซึ่งพวกเราสองคนโคตร enjoy ครับเพื่อนๆคมกิ๊บเฮ้ยเอาละเพื่อนๆกลับมาสู่สไตล์เราครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม มิตรภาพมันมีตลอดเส้นทางจริงๆครับมีเยอะจนเราคิดว่าเออตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะอยู่บ้านกันทำไมถูกต้องไหมครับแม่เมื่อกี้พาไปดึงหล่อนิดนึงครับกลับมาบรรยายสไตล์เราดีกว่าครับเพื่อนๆครับเอาแบบบ้าๆบอๆดีที่สุดครับเนี่ยเสน่ห์ของการเดินทางเนี่ยมีเยอะครับหยุดนะครับเพื่อนๆหยุดงานแล้วออกมาเที่ยวกันครับผมเข้าใจนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีเวลาแล้วก็ภาระไม่เท่ากันครับแต่ถ้ามันมีโอกาสการออกมาเที่ยวการออกมาผ่อนคลายเนี่ยมันช่วยได้เยอะครับผมกล้าการันตีเลยฮะเอาล่ะมาถึงจุดสำคัญครับนี่เป็นจุดแรกเลยฮะที่เป็นไฮไลท์ของการเดินทางครับซึ่งพวกเราก็อยู่บนถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดอยู่ครับว่าไปแล้วก็ลืมบอกเส้นทางเลยครับแต่เดี๋ยวเราผ่านจุดนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยพูดถึงเส้นทางกันอีกทีครับบริเวณนี้ยังอยู่ในช่วงจังหวัดสระบุรีอยู่ครับซึ่งข้างหน้าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าช่องเขาขาดครับประมาณว่าช่องเขาขาดหรือว่าเขาตัดนั่นเองครับซึ่งเขาจะทำถนนนะฮะทะลุภูเขาไปเลยครับประมาณว่าตัดภูเขาเพื่อทำถนนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับส่วนชื่อเรียกเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่พอรู้ก็พิมพ์บอกเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ได้นะครับเนี่ยผมว่าโอเคนะสวยดีนะแต่ว่าทางเนี่ยค่อนข้างขรุขระนิดนึงครับขับขี่เนี่ยโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องระวังเลยครับรถบรรทุกเนี่ยก็ใช้งานเส้นนี้ด้วยนะครับใช้เยอะเลยแหละ เอาล่ะเพื่อนๆครับขออนุญาตย้อนกลับมาพูดถึงเส้นทางที่ตกค้างกันไว้ครับสำหรับเส้นทางหลักๆเลยครับเราจะวิ่งบนถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนับย้อนกลับไปครับเราออกจากลาดกระบังนะฮะวิ่งฉลองกรุงครับเข้าหนองจอกหนองแคครับวิ่งหมายเลขหนึ่งแวบหนึ่งครับพอออกจากสระบุรีครับเราก็ใช้หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับสระบุรีหล่มสักวิ่งยาวเลยครับแยกอีกทีเนี่ยก็นู่นเลยครับหมายเลขสิบสองครับเพื่อขึ้นไปเขาค้อวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเองครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับพวกเราสองคนเนี่ยค่อนข้าง enjoy กับเส้นทางใหม่มากๆเลยครับคือแบบ สนุกและฟินมากๆครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะรู้สึกและก็ enjoy ไปพร้อมๆกันกับพวกเรานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกดีเนี่ย แนะนำให้มาสักครั้งหนึ่งครับ ถ้ามาแล้วติดใจเพื่อนๆจะหยุดไม่ได้ครับ เอาล่ะเพื่อนๆครับ ทริปนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์เกิดขึ้นมากมายกับพวกเราหลายอย่างครับ และหนึ่งในนั้นก็คือเสน่ห์แบบนี้ครับ
โอ้โหเพื่อนๆ เกียร์หายครับ เข้าเกียร์ไม่ได้ เริ่มสนุกแล้วฮะ <laughs> อย่างวะนี่กูชีวิต เฮ้ย ทุกวันของ <laughs> ไม่ใช่ ตายแล้วดอกนี้ เฮ้ย ใช่ปะ น็อตเราปะวะ ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอาถือไปก่อน ไม่น่าใช่นะ เป็นไงล่ะเพื่อนๆ เดินหาเกียร์กันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เกียร์มันหายมันเดาะไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องเข้าเกียร์สองแล้วก็ขับไปร้านนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตรีบขับก่อน เดี๋ยวต้องทำเวลา เรายังไม่รู้ว่าเราจะเสร็จตอนไหน แล้วก็จะต้องตัดเขาค้อไปในวันนี้ก่อนหรือเปล่า อาจจะโยกไว้ อี พี หน้า เอาตอนนี้จัดการเรื่องรถก่อนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องยูเทิร์นข้ามไปฝั่งนู้น ไปเธอ ตามรถก็ต้องกำคลัตช์นะเพื่อนๆ ครั้งแรกในชีวิตกูขับรถบ่มีเกียร์แม่ ใช่เปล่าวะ พี่ตรงนี้ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เปล่า ร้านนี้นะ เหนื่อยจริงๆ ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่านะเพื่อนๆลุ้น อันนี้ต้องลุ้นอย่างเดียว แต่ว่าเกียร์มันก็คงไม่มีอะไรนะ ก็แค่เอาอะไรมาใส่ให้เราเดาะได้เข้าเกียร์ได้ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเราจะซวยไปกว่านี้อีกไหม มาสวัสดีครับพี่ พอจะมีอะไรทำเกียร์ให้หน่อยได้ไหมครับตัวดอกมันหายไปเลย เนี่ยผมมาเกียร์สอง
เป็นไงครับเพื่อนๆครับ เสน่ห์ของการเดินทางนะครับ เหงื่อแตกเฉยเลยนะครับ แต่ว่าพวกเราก็ยังสนุกเฮฮานะครับ คือไม่คิดว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้นกับเราครับ ซึ่งก็เป็นปกติของการเดินทางครับ สรุปก็คือครับเพื่อนๆ เมื่อกี้นะฮะ ร้านเล็กๆนะครับ ร้านช่างอีทไม่มีอะไรครับ แต่ว่าช่างก็แนะนำให้ขับมาที่ร้านนี้ครับ ห่างออกมา สิบ กิโลฮะ แต่ว่าก็พอหายเหนื่อยครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าพอมีอะไรที่จะทดแทนกันได้ครับ เราก็ทำได้เพียงรอครับ ตามคิวเลย
คือโชคดีที่ว่าเราเนี่ยเกิดเหตุในเมือง ถ้าเกิดมันเกิดตรงช่วงภูเขาเนี่ย โอ้โห ก็ยังโชคดีที่ว่ารถขับได้ แต่ถ้าขับได้มันก็ขับไกลอยู่นะ
ใช่
ก็คือเราเกิดในเมืองแล้วก็ขับนิดหน่อยถามร้านเล็ก ร้านเล็กไม่มีเขาก็แนะนำมาร้านใหญ่ใจดีมากครับเพื่อนๆ น่ารักเนาะ
ใช่แต่คนที่นี่เขาโอเคนะด้วย
น่ารักน่ารัก อันนี้น่าจะอยู่ช่วงลพบุรีละ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ดื่มน้ำรอรถ ถ้าเสร็จไม่สายมาก ตอนนี้แปดโมงครึ่ง ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะฮะ ถ้าเราเสร็จไม่ไม่เกินสักสิบโมงไม่น่าถึงหรอก
แต่คิดว่าน่าน่าจะไม่ถึงหรอกมันมัน
แผนเราก็คือจะอยู่ที่เขาค้อเนี่ยไม่เกินบ่ายสามก็จะออกไปภูทับเบิก ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราเราดูเวลาอีกทีว่าจะเอายังไง ตามนั้นครับเพื่อน
แต่ว่าตอนเนี้ยรอก่อน
ๆรอ
รอซ่อม
เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ ซ่อมเสร็จประมาณกี่โมงนะเธอ ดูสิ
ตอนนี้เป็นเวลาตามเป้าอยู่
ตามเป้าอยู่นะฮะ
สี่เอ่อ
แค่ไม่กี่นาทีเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงทางขึ้นเขาค้อเลยแล้วกันครับขออนุญาตชาร์จแบตไปก่อน
แปดโมงสี่สิบสาม ใช่
ไปครับเพื่อนๆเดินทางต่อหวังว่าคงไม่เจออะไรแล้วเนี่ย
โอเคครับเพื่อนๆครับก็ผ่านไปด้วยดีครับสำหรับช่วง Accident ครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราก็คือเกียร์หลุดครับเพื่อนๆครับเดาะมาดีๆฮะเกียร์สามไม่ทันเข้าเลยครับเข้าลมสิครับหายฮะแต่ก็ยังโชคดีครับเพื่อนๆครับพวกเราเนี่ยเกิดเหตุในเมืองครับขับรถเนี่ยย้อนกลับไปประมาณสามกิโลครับไปถึงร้านเล็กนะฮะร้านช่างอีทครับแต่ว่าช่างอีทไม่มีอะไรนะครับก็เลยแนะนำผมนะฮะให้ไปร้านในเมืองครับขับไปอีกสิบกิโลครับไปที่ร้านเสริมมิตรครับซึ่งตั้งอยู่บนถนนหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับโชคดีครับว่าที่ร้านเนี่ยมีอะไรที่มันทดแทนได้อยู่ครับทำให้พวกเราได้ไปต่อครับก็อย่างที่บอกเลยครับเพื่อนๆครับพวกเราต้องใช้ถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับค่อนข้างยาวเลยครับและก็ไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้ครับเอาละพวกเราเดินทางกันต่อครับขออนุญาตตัดกลับมาที่ภาพปัจจุบันครับและนี่ก็คือถนนหมายเลขสิบสองครับเพื่อนๆครับซึ่งพวกเราแยกออกมาจากหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะฮะซึ่งเส้นนี้ครับเส้นสิบสองจะเป็นเส้นที่วิ่งไปพิษณุโลกครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าถนนเส้นนี้นะครับค่อนข้างสวยมากๆเลยครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันสวยตลอดทั้งเส้นหรือเปล่านะแต่ว่าเส้นที่พวกเราจะวิ่งไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยมันสวยจริงๆครับและผมมาที่นี่ก็เพราะว่าถนนเส้นนี้แหละครับสวยจริงๆครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับเห็นองค์ประกอบของที่นี่แล้วนะครับมันรู้สึกว่าน่ามาไหมครับผมว่าผมชอบมากๆเลยนะครับองค์ประกอบของธรรมชาติครับภูเขาต้นไม้นะฮะบวกกับถนนดีๆครับเส้นนี้ฮะไม่รู้ว่าดีทั้งเส้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าตลอดที่ขี่ไปวัดพระธาตุเนี่ยค่อนข้างดีและปลอดภัยมากๆครับขี่ทางโค้งเนี่ยรู้สึกดีและมั่นใจมากขึ้นครับเพราะว่าถนนเนี่ยดีฮะแล้วก็มีวิวสวยๆให้มองครับแต่จะมองแต่วิวไม่ได้นะครับเพื่อนๆดูลายโค้งด้วยนะครับเอาละครับเพื่อนๆครับก่อนที่พวกเราจะไปถึงวัดพระแก้วนะครับเดี๋ยวนะไปทำบ้าอะไรวัดพระแก้ววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับนั่นแหละครับเพื่อนๆครับก่อนที่พวกเราจะไปถึงเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้สัมผัส feeling การขับขี่สักเล็กน้อยครับเสียงลมอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกเราไม่มีอุปกรณ์ที่มันดีเอาซะเลยครับเพื่อนๆครับถ่ายเนี่ยโทรศัพท์มือถือนะครับ iPhone ฮะจังหวะที่มันถ่ายถังน้ำมันนะครับวิวก็เบลอครับนี่ต้องขอโทษจริงๆครับโอกาสหน้านะครับผมอยากจะมี GoPro ดีๆสักตัวครับเดี๋ยวค่อยๆพัฒนากันต่อไปครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเท่าที่มีครับ ไปครับ
โอ้ทางโค้งขับจนเวียนหัว โคตรสวย โอ้โหฝุ่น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 โอ้ยเปิดชิวเลยด้วยโอ้ยฝุ่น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 แดงฝุ่นแดงโอ้ยเต็มตาเลยวันนี้อุตส่าห์เปิดชิว สวยมากนะ สวยมากๆต้องต้องใช้คำนี้ว่าสวยมากๆแต่อากาศครับช่วงนี้อากาศ แต่ถ้าจะเอาอากาศเย็นๆเนี่ยขึ้นไปบนอ่าไปบนภูทับเบิกน่าจะเย็น เฮ้ยแต่รู้สึกเย็นว่ะเธอ จริงนะรู้สึกว่ามันเย็นๆเนาะ เอ้ยแต่แต่ถ้ามาปลายปีเลยอ่ะเพื่อนๆแบบปลายปีเลยอ่ะสวย นี่เขามีคนถ่ายรูปนะเป็นตากล้องของ มันมีหลายจุดนะมีทั้งเขาค้อมีทั้งภูทับเบิกนะ อันนี้ก็เป็นแก๊ง เอ็กแม็ก เลยครับสวยมากครับ ใช้เกียร์ต่ำนะเพื่อนๆ เฮ้ย แต่เดี๋ยวเราขับไปดูข้างในดีกว่า คนเยอะจัด วิรถน่ารักว่ะ รถน่ารักมากเพื่อนๆ เนี่ยเราก็เนียนเป็นกลุ่มเดียวกันไปเลย ตรงนี้ต้องขับช้าๆเลยครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นเส้นกลางนะครับที่วิ่งตัดผ่านวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ สวยครับสวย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 
ในที่สุดก็ถึงสักทีครับเพื่อนๆครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับกับคนซวยๆอย่างเราก็ต้องมาวัดแบบนี้เลยครับก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับพวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆในด้านของภาพและเสียงครับมุมกล้องก็ไม่ค่อยจะดีครับแล้วก็เสียงเนี่ยค่อนข้างแย่เลยนะครับเอาเป็นว่าในคลิปหน้าๆครับพวกเราจะค่อยๆพัฒนาด้านอุปกรณ์ครับมีตังเนี่ยก็จะลงทุนทำคลิปให้มันออกมาดีที่สุดครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการกด ซับสไครบ์ ให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาละเพื่อนๆครับคลิปนี้ก่อนอื่นเลยขออนุญาตหาที่กลับรถกันก่อนครับเพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องตรงเลยครับเพราะว่าคนเยอะมากๆครับถือซะว่าชมวิวครับ
โอ้ ชันอยู่ด้วยนี่ เอาเรื่อง ขึ้นเขาไม่ไม่ใช่อะไรที่น่ากลัวนะครับมันน่ากลัวตอนลง ตอนนี้เราจะลงกลับไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะเพราะว่าด้วยเวลาของเราเนี่ยมันไม่พอที่จะนั่งคาเฟ่นะ โทษนะครับโชคดีที่ว่าท่อเราดังท่อดังนี่ก็เป็นประโยชน์นะเพราะว่ามันจะช่วยให้คนเนี่ยสังเกตผ่านทางสังเกตผ่านทางหูเออเพราะว่าได้ยินเสียงเนี่ยคนก็จะรู้แล้วว่ารถมาเห็นไหมข้อดีของท่อดัง เฮ้ยเขาถ่ายเราว่ะเธอแต่ว่าเราใช้เงิน ใช้เงินไปเอาภาพได้นะแต่ตอนนี้เงินหมดเงินหมดแล้ว โหเฮียอย่าเลยนะมึง ลง <laughs> โคตรร้อน ซึ่งตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ เท่าไหร่นะครับยี่สิบใช่ไหมครับ จอดได้กี่นาทีนะครับหรือว่าได้จน ได้เท่าไหร่นะ ทั้งวันเลยก็ผมอยู่ไม่นานหรอกสิบบาทได้ไหมเนี่ย ครับผม ขอบคุณครับ นี่นะบรรยากาศเอาจริงๆสวยสวยเลย
สำหรับที่นี่ครับเพื่อนๆครับค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาทครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยสามสิบ บาทฮะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่ครับก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งถนนครับซ้ายมือเนี่ยก็คือฝั่งของพระธาตุครับซึ่งลักษณะโครงสร้างเนี่ยก็ประมาณว่าเจดีย์เลยครับเพื่อนๆครับขวามือครับข้ามมาตรงนี้ก็คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับแต่ที่สำคัญครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็คือฟ้าเนี่ยโล่งมากๆครับข้อดีมันก็มีนะครับเพื่อนๆครับอย่างน้อยเนี่ยถ่ายรูปสวยแน่นอนครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยโคตรร้อนครับดูสิฮะคุณยุพาแต่งตัวเนี่ยยังก็อยู่แคนาดาร้อนจริงๆครับเพื่อนๆครับแต่ตอนนี้ครับพวกเรามีจุดหมายหลักก็คือเซเว่นครับซึ่งเขาบอกว่าเซเว่นที่นี่นะฮะเป็นเซเว่นที่มีวิวสวยมากๆครับเขาบอกว่าสวยที่สุดด้วยเออจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองพักผ่อนกันตรงนี้กันก่อนครับดื่มน้ำให้สดชื่นเดี๋ยวค่อยเดินกลับมาเที่ยวครับ
ตอนนี้ต้องซื้อน้ำเย็นๆสักขวดหนึ่ง น้ำในกระเป๋าเป็นน้ำชงกาแฟไปแล้ว วิจะสวยจริงนะเนี่ย โอ้ยเครื่องดื่มไปเลย
จริงๆเลยครับเพื่อนๆครับผมว่าเซเว่นที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในความสดชื่นแรกของวันนี้เลยครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำที่เย็นหรือว่าเป็นเพราะแอร์ที่เย็นนะครับแต่พอบวกกับวิวตรงนี้ครับเพื่อนๆครับมันรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นมาจริงๆฮะถึงแม้อากาศข้างนอกจะโคตรร้อนก็ตามนะครับนี่เลยครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆมาในช่วงที่อากาศร้อนนะครับหนึ่งเลยนะฮะคาเฟ่ครับช่วยได้สองครับเซเว่นครับอันนี้คือประหยัดสุดๆเลยนะฮะเสียดายครับที่พวกเราไม่ได้ไปคาเฟ่นะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยค่อนข้างล่วงเลยและจำกัดมากๆครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาไปซ่อมรถนั่นแหละครับเอาล่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยวพวกเราขออนุญาตดื่มน้ำกันสักนิดนึงครับจะได้มีพลังนะฮะออกไปเดินดูวัดพระธาตุกันครับ
เดินดูวัดดีกว่า แลกเสื้อแล้วหวานแหวว ไม่ไหวโอ้โห มาจากทางไหนเนี่ยโอ้โห อย่างร้อน
โอเคครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นช่วงท้ายของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันแล้วนะครับเดี๋ยวพวกเราจะพาเพื่อนๆครับเดินย้อนกลับไปชมวัดแบบทางสายกลางครับเป็นไงครับเพื่อนๆดูเป็นหลักธรรมที่สุดยอดไหมครับยอครับก็คือเราจะเที่ยวมันกลางถนนนี่เลยครับเพื่อนๆครับเราจะไปดูไฮไลท์หลักๆของที่นี่ก็คือองค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับแล้วก็องค์เจดีย์ที่มีพระธาตุอยู่นั่นเองครับแต่เราดูกันข้างถนนนะเพราะว่าเราไม่มีเวลาฮะค่อนข้างจำกัดเลยถ้าเข้าไปสักการะเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่นี่มันจะเป็นจังไดกับการท่องเที่ยวทางสายกลางครับไปครับ
ผมไม่รู้ว่าแนวนี้เขาเรียกว่าแนวอะไรนะ คือแบบรู้สึกเหมือนไม่ใช่เมืองไทยอ่ะ <laughs> ใช่แบบอินเดียเหรอ อินเดียปะ ไม่รู้นะเพื่อนๆนะผมก็มั่วนะแต่เอาแบบ feel ในใจที่รู้สึกนะ การตกแต่งอินเดียแต่อากาศเนี่ยไทยอยู่เอออากาศเนี่ยไทยเลยอ่ะ ยิ่งใหญ่ ใหญ่โต นี่อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เลย สวยจริงๆสวยจริงๆ เฉียบขาด ไปข้ามถนน เอาจริงๆสวยเดินตรงถนนนี่ก็ฟินเลยนะ แค่ได้ขับรถแทรกมาตรงกลางวัดนี่ก็รู้สึกดีแล้วนะเพื่อนๆนะ เนี่ยวิวก็สวยแบบสวยเลยแหละ
เอาล่ะเพื่อนๆครับสมควรแก่เวลาที่พวกเราต้องจากที่นี่ไปแล้วนะครับฟังดูเหมือนจะไปไหนวะ เอาละครับเพื่อนๆครับสมควรแก่เวลาแล้วครับที่พวกเราต้องไปจากที่นี่ครับเออมันต้องคำนี้สิสำหรับที่นี่ครับเพื่อนๆครับกับช่วงเวลาสั้นๆนะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือมุมมองจากตรงนี้ฮะซึ่งองค์ประกอบของภูเขาครับวัดนะฮะแล้วก็มีถนนตัดตรงกลางนี่เลยครับสุดยอดจริงๆวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ
ตอนนี้เหลือแรง ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องหอบร่างกายไปภูทับเบิก เชียงเหยียกเมฆใช่เปล่าวะอ่านผิดเปล่าวะ เชียงเหยียกเมฆ
ใช่
อืมมั่วแล้ว อ่านภาษาไทยถูกปะเนี่ยกู เนี่ย <laughs> อุปกรณ์เขาก็เอามาได้เนาะ เออเขาก็ห่อกันมาได้วะ เบาะเขายาวไงเบาะเราสั้นเฮ้ยเดี๋ยวถูกคันเปล่า <laughs> นั่นไงถูก เหมือนกันชิบหาย <laughs> เจอเพื่อนมาเจอเพื่อนโอ้โหนี่มิตรรัก เจอเพื่อนเจอเพื่อน สวัสดีครับคันนี้เหรอ
ใช่พี่
เอ้าเพิ่งมาผมจอดก่อนยังไม่มีเลย กลับแล้วเหรอ
กลับมาได้สามสี่วันเลยพี่
เอาอยู่ที่นี่ภูทับเบิกเหรอ
ไป ล่องกล้า
ไล่มาเรื่อยเลย
ใช่ครับ
อันนี้วันนี้วันกลับเหรออยู่กรุงเทพเหรอ
กลับเลยพี่ กรุงเทพครับยุ่งไหนพี่
อ๋ออยู่ลาดกระบังเพิ่งมาวันนี้ว่าจะไปนอนภูทับเบิก
ลาดกระบังก็มีกลุ่มลาดกระบังอย่างเงี้ยเขาก็ไปขับ พวกแถวสุวรรณภูมิเยอะนะ
ซึ่งก่อนที่พวกเราจะกลับครับเพื่อนๆก็บังเอิญเจอพี่ที่ขับรถรุ่นและปีเดียวกันเดะเลยฮะก็ได้แลกเปลี่ยนนะครับเรื่องราวที่เราขับรถมาเที่ยวกันนี่แหละครับแล้วพี่เขาก็ชวนเข้ากลุ่มด้วยนะฮะนี่แหละครับเพื่อนๆครับเสน่ห์ของการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเสน่ห์ของการเดินทางเลยแหละไม่ว่าเราจะเดินทางแบบไหนนะครับมิตรภาพเนี่ยมันอยู่ตลอดทางอย่างที่ผมบอกจริงๆครับสำหรับพี่เขาครับก็จะมุ่งหน้ากลับกรุงเทพครับแต่ว่าเราเนี่ยก็มีจุดหมายก็คือภูทับเบิกครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่เขาเดินทางโดยสวัสดิภาพครับส่วนพวกเราก็มุ่งหน้าไปที่ภูทับเบิกกันครับ
ไปแล้วเพื่อน Monster 821 ปีสิบห้าปีเดียวกันดิ เหลือแต่เราภูทับเบิกจุดหมายเรา
เอาละครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ part นี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ครับสำหรับกรุงเทพเขาค้อที่เรามาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับสำหรับคลิปนี้ก็คงโบกมือ bye bye กันครับแล้วเจอกันคลิปหน้าที่ภูทับเบิกครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
โอเคเพื่อนๆลาเบอร์เดวิววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วประมาณนี้ว้าวสวย ส่วนเราก็ต้องแต่งตัว ไปภูทับเบิก